สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วจ้าวันนี้เรามาตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งต้นยางพยุงนะคะ นี่เราตัดแต่งกิ่งช้าไปหน่อยเพราะว่าเราไม่ว่างเนาะไม่ได้อยู่บ้าน ถ้าเราตัดกิ่งเร็วกว่านี้นะเขาจะโตไวกว่านี้ค่ะ เราเพราะมันออกไปทางกิ่งทางก้านหมดเลยเนี่ยเราต้องตัดแต่งกิ่งเขานะคะ วันนี้เกือบหมดแล้วค่ะเกือบหมดแล้ว เนี่ยเราต้องตัดแต่งกิ่งเขาค่ะ ให้เหลือเฉพาะข้างบนนะคะ ตัดทิ้งหมด ไม่ต้องเสียดายนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่โต ลำต้นจะไม่สวย นะ เราต้องตัดแต่งกิ่งอย่าให้เป็นพุ่มนะคะ แต่งตั้งแต่เล็กอย่างเงี้ยดีค่ะตั้งแต่เล็กๆแบบนี้ดี เนี่ย แล้วเขาจะโตไวเดี๋ยวฝนมา ใส่ขี้วัวไปอีกขี้วัวเราก็หมักไว้ถังใหญ่เนี่ยค่ะ ฝนมาหน่อยนึงก็ตักราดเลย สมน้ำตักราดตักราดเลยค่ะ ก็เข้ามาก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นร่มเงาให้เราได้แล้วนะคะ นี่พยุง เราเอาไว้สามต้น กิ่งใหญ่ค่ะจะตัดก็เสียดายแต่เราตัดกิ่งเล็กข้างบนนะคะตัดแต่งเอา ตัดแต่งนะคะตัดแต่ง ตัดแต่งเยอะแค่ไหนเขาก็จะได้โตแค่นั้นแหละค่ะ เนี่ย ต้นยางข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราก็ตัดออกอีกสองกิ่งนะคะเนี่ย กิ่งข้างล่างอะตัดออกอีก ต้นยางต้นเนี้ย ยังไม่พอวันก่อนตัดอะไม่พอ แต่เขาก็สูงเป็นร่มเงาให้เราได้แล้วนะอืม เราก็ตัดออกอีกสองกิ่ง พยายามดู อย่าใช้สารเคมีดีที่สุดจะไม่ใช้เลยที่สวนไม่ใช้เลยค่ะเพราะเราใส่เชื้อเห็ดไปหมดแล้ว ใส่เชื้อเห็ดไปหมดแล้วนะคะ หาได้ก็จะใส่อีกเรื่อยๆค่ะเชื้อเห็ดใส่ได้เรื่อยๆเลยนะคะเห็ดโคนเห็ดไข่เห็ด เห็ดดินนะคะเห็ดป่าเห็ดที่ออกตามฤดูกาลน่ะเห็ดทุกอย่างอะละโงกเห็ดอะไรใส่ได้หมดเลย เอาเห็ดที่แก่ๆนะคะที่มันที่มันใกล้ร่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มาหมักไว้คืนนึงหรือว่าหมักนานก็ได้ค่ะไม่เป็นไรใช้น้ำฝนจะดีที่สุดนะคะ น้ำฝน หรือน้ำที่เรากรองที่เราดื่มนี่แหละ น้ำประปาจะมีคลอรีนนะคะไม่แนะนำ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งต้นนี้อีก ก็มีพยุงอีกหลายหลายต้นที่เรายังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ เนี่ย ปีเดียวค่ะเพิ่งปีกับเดือนกว่าเอง เนี่ยท่วมหัวละ มะค่าต้นนี้ล่ะมะค่า มะค่านี่สองท่วมหัวแล้วมั้งนี่นะ มะค่าโอ้โหต้นมะค่าเร็วมากต้นมะค่าเนี่ยนะ มีไว้สัก สี่ห้าต้นก็ดีนะคะ ต้นมะค่า โอเคค่ะเพื่อนๆมาเข้าสวนก็สบายใจค่ะ จากที่ป่วยเนาะไม่สบาย เออทำตามกำลังของเรานี่แหละค่ะอย่าทำเยอะเดี๋ยวก็กลับละร้อน อ่า ทำไป ก็สบายใจนะแต่ขอไว้ได้ทำ คนไหนที่เริ่มต้นปลูกใหม่ไม่เข้าใจก็ถามยายได้นะคะ ว่าปลูกแบบไหนยังไง นะคะ หน้าแล้งเราจะทำยังไงให้เขารอด ถามได้ค่ะไม่เป็นไรคอมเมนต์มานะคะ ยินดีตอบค่ะ อืม โทรมาก็ได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ค่ะ โทรมาถามได้ว่าทำเชื้อเห็ดยังไงอะไรเชื้อเห็ดต่างๆเราจะมาราดยังไงยังไงทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามได้นะคะ เห็ดโคนไม่แน่นะปีนี้น่าจะออกนะเพราะปีที่แล้วยังออกแล้วนะคะเห็ดโคนอ่ะ เพราะที่นี่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย เราเห็นเห็ดโคนดอกใหญ่เลยค่ะ อยู่ข้างบนนี่ค่ะอยู่ข้างบนตรงนี้แหละ ปีนี้ก็ไม่แน่นะคะถ้าฝนตกเยอะๆอ่าอากาศพอเหมาะพอดีก็จะได้กินเห็ดโคนนะคะ หน่อไม้ก็ได้กินไม่ต้องห่วง หน่อไม้ก็อยู่ทางโน้นค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาอัปเดตแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย